สวัสดีครับ เก็บของเตรียมไปเที่ยวกรุงเทพครับ ที่นี่ครับ
น่าจะไปซื้อรองเท้าเลยโคราช
พร้อมหรือยังครับ อีกสิบชั่วโมงถึงกรุงเทพ ไปรับพี่เคนเน็ทครับ
บาย
ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย แล้วก็นอนหลับแล้วก็ บาย
ปุ้นกินอะไรครับ
มาม่าช้างน้อย
มาช่างหน่อยครับ กำลังจะถึงภูกระดึงแล้วเจอกันนะ
กลับไปสู่แม่จากภูกระดึงต้นสุวรรณภูมิเหรอ
อย่าง ไกล หนทางนี้ยังอีกยาวไกล เจอกัน
ครั้งแรกที่หนูมาก็ต้องขึ้นไปข้างบนหนูแต่ว้าวคอยดูนะหนูต้องแต่งตัวสวย
และเราจะเห็นเครื่องบินและเราจะเห็นคนลุก
ใช่เราใช่เราจะขึ้นไปข้างบน
เหมือนตอนไปรับสูตรแค่
ถึงไหนแล้วครับ
สนามบิน
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับ
บ้าน บ้านเขาอยากพูดอ่ะตัดต่อไม่เลยตัดต่อใหม่เลย
ถึงไหนแล้วครับ
แม่ แม่แม่จ๋า
เดินลงมาปุ๊บ
เหนื่อยไหมครับ นั่งรถมานาน
เหนื่อยไหม
นอนหลับปุ๋ยอย่างเดียว
หลับปุ๋ยอย่างเดียว
เนี่ยเขาจะออกมาแบบนี้แหละ ชูไว้นะ
หัวประหยัดผมใส่หมวก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ดีใจไหม สวัสดีครับไปกันกับพี่หน่อย รักกันกับพี่หน่อย
รักกันกับพี่ เอาเลยเหรอ
เป็นที่การท่าน ฉันอะไรเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งครับ
ชั้นหนึ่งตกกันไหน
เลขหนึ่งค่ะ แล้วก็ปิดประตูค่ะ
เราอยู่ที่
เมกะบางนา
สนุกไหมครับ เราจะไปกินอะไร
ซูชิโร่
ซูชิโร่ ของโปรดเด็กๆ เคบอ
หนูอยากได้ตุ๊กตาสัตว์ปี
เน็ต คุณนี่
มองกล้องด้วย
เราจะว่ายน้ำ
<laughs> ไป
เราจะว่ายน้ำตรงนี้
น้ำทะเล
ไม่ใช่
อ๋อพี่เคนเน็ทไปดู โอ้โหเอาดิ
จ๋าดูไหมท้องทะเลเห็นไหม
ไข่เต่าตอนนี้ไข่เต่า
ไข่ ไข่เต่าตอนนี้
ไข่เต่า
ถ่ายสามล้านเท่าไหร่นะสามล้าน สองล้าน
เอ้ยโยนกันไปละ
แม่เธอเปลี่ยนแล้ว เอาทุกวัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่น
อ่าถ่ายรูปมา
พี่ใช่
เอา
ตัวนี้บังพี่เอาแบบไม่กระโดดตัวนี้ไปยืนตรงกลาง กลาง
สนุกไหมครับ
สนุก
เมื่อกี้ไปเที่ยวไหนมาครับ
หืม
เมื่อกี้ไปเที่ยวไหนมา
สัตหีบ
ไปดูเต่า เดี๋ยวพักแป๊บนึงก็จะไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำทะเลครับ พี่เคนเน็ทล่ะ พี่เคนเน็ทล่ะ อยู่ห้องข้างๆกัน จุ๊บจุ๊บ
สามหนุ่ม เดินทางหน่อยไปโทรศัพท์เลยค่ะ
หัดนางรำ หัดนางรำ
เราจะไปซื้อของเล่นต่อนะคะ
เขากินเอามาขายยังอ่ะ สวนก็
คุณนี่ วันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้เราจะไปซื้อของเล่น
ข้างหน้าลูกค่ะไปข้างหน้าไปถ่าย
ใช่ก็ไปเที่ยวทะเล แล้วก็
พี่เคนเน็ทพร้อมไหมครับ วันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห อุปกรณ์จัดเต็มมากเลยค่ะ
ผมเอาลูกผมใส่หมวกพอดีไหม เป็นอะไรครับ
เอาเอาซื้อเสื้อก็ถอดเสื้อแล้วแบบนี้ ซื้อเสื้อก็ถอดเสื้อทำไม
คุณจ๋า สนุกไหม
เอาไปจุ่มน้ำเลย
เดี๋ยว มาเปียกน้ำยัง เด็กเราจะไปไหน
กินอาหารทะเล
ไปกินอาหารทะเลค่ะ
หิวยังครับ
หิวมากครับ
หิวมาก
อืม
ในชีวิตโลกนี้
โอเคใจเย็นๆเด้อ
อ๋อหิวมากนะ
แม่ใจเย็น
น้อง
หิวมากนะชีวิตโลกนี้
วันนี้หิวไหม
มากค่ะ
อาหารมื้อเย็นครับกินอะไรครับ
อาหารมื้อ
ปลาหมึกแห้ง
นี่ครับปลาหมึกแห้ง
หลายอย่างค่ะ
เอาปลาหมึกแห้ง
ยำ
แล้วไม่อร่อยไม่อร่อยเลยเหรอเนี่ย
มาทาเป็นพัด
อะไร
ตลาด
ไม่คนละเจ้าไหม
สวยงาม
เดี๋ยว เสือแม่เหรอ
เราแค่ตอนนี้นะ
เปลี่ยนทำไมเขาให้โทรศัพท์ อย่าทำสิแก แกดีสิ
ตราลาเล่โลตราลาลา
กินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น
ไม่ร้อนเหรอ เราพักอยู่ห้องไหน
นะ
เราพักอยู่ห้องไหน
โทรศัพท์หนูอ่ะลูก
ห้องสอนนี่ ตอนนั้นพี่สนิท เปิดเปิดคนแจผิดอ่ะใช่ไหม ตอนจับมาจากตลาดอ่ะ
ไปแกล้ง
เขาแกล้งผิดเขาแกล้งผิดก็วิ่งตามใช่ไหมลูก ก็ไปหาคุณย่า นะก็ไม่นอนกับคุณย่าหอบผ้าไปอย่างดี
พี่เนยกลับตอนไหนพ่อ
ยากอ่ะ
หลับแล้ว ตอนพี่เนยกลับพ่อหลับแล้วนะ
เอามันไปอะไรบุญ
เล่นด้วยกันเนี่ย
เออว่าอยู่วะ
เฮ้ย
มาม้า ม้า
มาม่า
เติมพลังครับ
ขี่ม้า ขี้
ขี่
ขี่ ขี่ม้า ขี้ม้า
ขี่ม้าเดี๋ยวนี้เก่งแล้วเนี่ย
เหมารวมเหมารวม
แซ่บดี
เหมารวม ตั้งแต่เรียนไม่ทันแล้ว สวยไหมคะ ปุน ปุน
แกนี่
ป้าปุน
ไม่แน่ ตัวนะ นอนชิลแท้
นี่ก็ได้ใช้โกโปรถ่าย
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ไข่เล็กไข่ใหญ่
อยู่ตลาดสดค่ะดิ ไปซื้ออาหารทะเล ไปกินบ้านคุณยาย แล้วก็ซื้อไปฝากปู แล้วก็ซื้อไปฝากใครอีก
คุณครู
คุณครูครูอะไร
ครูเล็กกับคุณครู
ครูเล็กกับครูเจี๊ยบเออซื้ออะไรไปฝากครูเล็กกับครูเจี๊ยบเหรอทีนี้
ปลาหมึกแห้ง
หมึกแห้งโอเค ได้อะไรเอ่ย
พูดตรงนี้นะ สิบ
เพื่อนๆเรากำลังกลับ
ถึงที่ไหนแล้ว
โอ้ถือดีๆถึงที่ กำลังจะเข้ากกสะทอนแล้วเรากำลังจะขึ้นเขาแล้วค่ะ จะกลับเมืองเลยแล้วนะคะ
กลับมาเลยกลับบ้านย่า
เรากำลังจะขึ้นเขา เอากลับบ้านย่าค่ะก็เอราวัณที่เมืองเลย
แค่เน็ตได้ไหม
มันนิ่งอยู่นะ
สวัสดีครับคุณปู่ เขาจำแค่เน็ตได้ไหมแพนด้า
เปล่าตัวมันต้องผูกราชามันจะหมด ใช่ไหม ผมทรงอะไร ฮะ ผมทรงอะไรครับ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไม่เป็นไร
จำได้ไหมแพนด้า จำพี่ได้ไหม
ดูให้ตัวเอง
อะไรอะไรเนี่ยชื่ออะไรมาฝาก จำได้
เข้าใจหนูได้ไหม
จำได้
นอนเหงาทั้งวันเลยวันนี้เนี่ยมันไม่นึกว่ามันไม่สบายก็ไม่สบายอยู่ที่ขามัน